ถ้าไม่นับอาหารเครื่องดื่ม สินค้าที่ขายง่ายขายดี และมีความต้องการสูงก็คงจะเป็นเสื้อผ้า โดยเฉพาะบรรดาเสื้อยืด เสื้อโปโล เสื้อใส่สบายๆ ได้ทุกกิจกรรม ปัจจุบันมีร้านเสื้อยืดทั้งมือหนึ่งมือสอง พ่อค้าแม่ค้าก็มีทั้งขายหน้าร้านและออนไลน์ หลายคนที่อยากเปิดร้านขายเสื้อผ้า สิ่งสำคัญก็คืออยากรู้ว่ามีแหล่งสินค้าน่าสนใจที่ไหนบ้าง เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์จึงจับจุดความต้องการนี้ และรวบรวม สิบ โรงงานการผลิตเสื้อยืดคุณภาพนำมาฝากให้คนที่สนใจได้ลองเอาไปติดต่อเจรจา เพื่อว่าจะได้แหล่งต้นทุนสินค้าราคาเบาๆ ให้เราทำกำไรได้มากขึ้นค่ะ หนึ่ง สแตมคอตตอน เป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่มีชื่อเสียง รับงานทั่วไป เช่น ขายเสื้อเปล่า เสื้อยืดสกรีน เสื้อโปโล งานปัก เสื้อยืดออกแบบเอง เสื้อกลุ่มเพื่อน เสื้อครอบครัว เสื้อคู่รัก เสื้อบริษัทเป็นต้น สามารถสั่งซื้อได้ง่าย ปัจจุบันที่นี่มีคนสั่งทำมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวต่อปี มีหน้าร้านพร้อมให้สัมผัสเสื้อผ้า และสามารถพูดคุยส่งตัวอย่างได้อย่างรวดเร็วพิมพ์นิยม ทีสตรีท และอีกมากมาย จุดเด่นคือการพิมพ์ด้วยเครื่อง automatic หัวแมงมุม สำหรับงานจำนวนมาก ด่วน และระบบงานที่ทำให้ลายสกรีนโดดเด่น เม็ดสกรีนสวยงาม คุณภาพสีทน การซักมากกว่า ห้าสิบ รอบ และระบบการสั่งสินค้ารวดเร็ว ได้รับของครบตรงตามความต้องการ สอง นำสิริกาเมนต์เป็นโรงงานผลิตเสื้อยืดราคาถูกและดี ที่รับผลิตเสื้อยืดตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนถึงขั้นตอนจัดส่งถึงมือลูกค้า หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นโรงงานผลิตเสื้อยืดแบบครบวงจร สินค้ามีทั้งเสื้อคอกลม คอวี ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก เสื้อยูนิฟอร์ม เสื้อพนักงาน เสื้อกีฬา เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อโปโล เสื้อออกอีเวนต์ต่างๆ ตามคำสั่งของลูกค้า ทางโรงเรียนมีมาตรฐานที่ตรวจสอบได้ เสื้อยืดที่ผลิตนั้นมีคุณภาพระดับสากล มีบริการรับส่งสินค้าฟรีในกรุงเทพ เมื่อมียอดการสั่งซื้อ สองหมื่น บาทขึ้นไป สาม สุนิตามาร์เก็ต โรงงานผลิตเสื้อยืดที่ดีและราคาถูก และมีการันตีรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีที่ลูกค้าไม่ได้รับสินค้า หรือสินค้าสูญหายระหว่างการจัดส่ง และสินค้าชำรุดเมื่อถึงมือลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าจึงวางใจในเรื่องการบริการหลังการขายของโรงงานเสื้อยืดนี้ได้อย่างแน่นอน และทางร้านก็มีสินค้าพร้อมส่งสต็อกไว้ให้ลูกค้า หากลูกค้าต้องการสินค้าเร่งด่วน สี่ ที วาย พี Garment โรงงานผลิตเสื้อยืดราคาถูกและดี โดยโรงงานเริ่มจากสถานที่เล็กๆ ก่อนจะขยายชื่อเสียงออกมาในเรื่องของความมีคุณภาพ และราคาถูกในหมู่พ่อค้าแม่ค้า โดยเป็นโรงงานที่ผลิตเสื้อยืด เสื้อยูนิฟอร์ม เสื้อกลุ่ม เสื้อโปโล เสื้อทีม เสื้อบริษัท เสื้อชมรม เสื้อพนักงาน โดยเทคนิคการสกรีนและการปัก ทางโรงงานผลิตเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกนั่นคือการเริ่มทอ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายเพื่อสินค้าที่มีมาตรฐาน ห้า สมศรีมีเสื้อ โรงงานเสื้อยืด รับสกรีนเสื้อ ผลิตเสื้อสกรีน รับทำเสื้อยืด ยูนิฟอร์ม เสื้อทีม เสื้อคณะ ไม่ว่าจะเป็นการสกรีนเสื้อบริษัทรูปแบบไหน สามารถผลิตได้ตามความต้องการ เน้นคุณภาพและการบริการ โดยกำหนดเรทราคาไว้อย่างชัดเจน รับตั้งแต่ สามสิบ ตัวขึ้นไป ราคาขึ้นอยู่กับชนิดของผ้าและรูปแบบของการสกรีน มีสี่ขั้นตอนในการสั่งทำง่ายๆ เริ่มจากส่งแบบเสื้อ ลายสกรีนให้บริษัท จากนั้นทีมงานกราฟิกจะตรวจสอบและส่งตัวอย่างให้ลูกค้าตรวจเช็ค และใช้เวลาผลิตประมาณ สอง อาทิตย์ ถ้าเป็นงานด่วนจะสามารถแจ้งได้ นอกจากนี้ยังรับประกันความพึงพอใจภายใน เก้าสิบ วันอีกด้วย หก แอปปิคอตการ์เมนต์ เป็นโรงงานผลิตเสื้อยืดที่มีประสบการณ์มานานกว่า ยี่สิบ ปี มีเทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย และพนักงานมีความเป็นมืออาชีพ รองรับการผลิตหลากหลายรูปแบบ กำลังการผลิตสูง ออเดอร์ขั้นต่ำตั้งแต่ สิบห้า ตัวขึ้นไป โดยมีผ้าหลากหลายชนิดให้เลือก และมีหลายไซส์ ซึ่งนอกจากเสื้อยืดก็ยังมีเสื้อโปโลให้ลูกค้าเลือกอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าจำนวนมาก สามารถสอบถามราคาและตกลงรายละเอียดกันก่อนได้ เจ็ด ภูชิตธนา บริษัทภูชิตธนาเป็นโรงงานรับผลิตเสื้อทุกรูปแบบแบบครบวงจร ทั้งเสื้อโปโล เสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อฟอร์มพนักงาน เสื้อโฆษณา เสื้อบริษัท เสื้อกีฬา เสื้อสถาบัน เสื้อกันหนาว และของพรีเมียม ตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการด้วยประสบการณ์ในอุตสาหกรรมสิ่งทอมากว่า สี่สิบ ปี ที่นี่ได้มีการพัฒนาบุคลากรและเครื่องมือที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพื่อใช้ในการผลิตสินค้าและบริการที่มีประสิทธิภาพต่อเนื่อง สามารถแนะนำสินค้าให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ โดยการให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน ในราคายุติธรรมนอกจากนั้นที่นี่ยังใส่ใจทุกขั้นตอนของการผลิต ตั้งแต่การสรรหาวัตถุดิบเกรด เอ พร้อมทั้งตรวจสอบความเรียบร้อยของสินค้า จนถึงบริการก่อนและหลังการขายที่ดีเยี่ยม แปด ซูก้าชิน โรงงานผลิตเสื้อยืดที่ดีและราคาถูก ที่มีสโลแกนว่าเสื้อยืดหายใจได้ เป็นเสื้อยืดที่ผลิตด้วยผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรด เอ ผ้านุ่มใส่แล้วสบายผิวไม่ระคายเคือง เส้นใยผ้าระบายอากาศได้ดี ที่สำคัญไม่มีตะเข็บข้าง จึงเหมาะกับการใส่ไปได้ทุกที่ และเหมาะกับทุกเพศทุกวัย มีสินค้ามากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อช็อป เสื้อยูนิฟอร์ม เสื้อโปโล กางเกง และเสื้อเชิ้ต เก้า ทเวลทีส โรงงานผลิตเสื้อยืดราคาถูกและดี ตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า เรื่องเสื้อไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อโปโล ผ้ากันเปื้อน และกระเป๋าผ้า ที่ผ่านการออกแบบผ่านเว็บไซต์ของโรงงานผลิตเสื้อยืดโดยลูกค้าเองง่ายๆ ทำให้ลูกค้าสามารถสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองได้ผ่านเสื้อผ้าที่สวมใส่ ภายใต้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญ สะดวกสบายด้วยการสั่งสินค้าแบบออนไลน์ได้ทันที สิบ ดรายเชิ้ต ทเวนตี้ ดอท คอม โรงงานรับผลิตเสื้อยืด เสื้อโปโล พร้อมรับสกรีน ปัก จำหน่ายเสื้อยืด เสื้อโปโลราคาถูก รับผลิตเสื้อยืดกิจกรรมต่างๆ เสื้อแจก เสื้อพนักงาน เสื้อกลุ่ม เสื้อทีม เสื้องานบวช เสื้อรุ่น และอื่นๆ พร้อมสกรีนออกแบบฟรี โดยมีชนิดของผ้าให้เลือกหลากหลาย ตามความต้องการของลูกค้า ทั้งเสื้อยืดเปล่ากว่า สามสิบ สี พร้อมไซส์ต่างๆ หรือจะเลือกเป็นเสื้อโปโล เสื้อยืดสกรีนลาย และยังสามารถสั่งทำเสื้อคู่ เสื้อครอบครัวที่ปริ้นภาพถ่ายลงบนเสื้อได้อีกด้วย ถือเป็นหนึ่งโรงงานเสื้อผ้าคุณภาพ ที่คนที่อยากจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าควรจะรู้จักไว้ ทั้งนี้การเปิดร้านขายเสื้อผ้าไม่ว่ารูปแบบไหนอย่างไร เราต้องมีจุดเด่นในตัวเอง ต้องรู้ว่าสินค้าของเรานั้นจะเจาะกลุ่มเป้าหมายใด จะได้เลือกทำการตลาด และพัฒนาสินค้าให้สอดคล้องกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จจากการขายเสื้อผ้า แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะรวยได้เหมือนกัน อาชีพนี้แม้ลูกค้ามีความต้องการอย่างต่อเนื่อง แต่เราก็ต้องมีกลยุทธ์การขายที่ดีร่วมด้วยค่ะ